รมานมานานหลายปี ขอพี่เสกโลโซมา
โลโซ
เดี๋ยวช่วงนี้ ขอนักร้อง หายใจเร็วๆสักสิบวิ โอ้ย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
บางคนไม่รู้นะเวลาอายุมากขึ้นมันจะลำบากนิดนึงนะ
ใช่ฮะ
เมื่อก่อนเตะบอลบ่อยช่วงหลังเตะบอลน้อย
งาน
โอ้โหร่างกายอ่อนแอนะจ๊ะจะใส่ลายใบสี ให้เธอไม่ดีสักอย่าง จะนอนแยกทาง จะคิดจะจากฉันไป จะกีดขวางทางไว้เหมือนวิมาน จะทำและความที่สาใจสาดเทลงไป จะมี ขอบคุณครับ
ครับ
เอาไปอย่างละนิดนะ
ไอ้อย่างละนิดละหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้สั่งให้น้องก็แกะมากลัวเล่นเต็มเพลงแล้วเดี๋ยวดูดูไม่ดีขอบคุณมากนะที่ยังจำเพลงนี้ได้นะครับขอบคุณนะครับโอ้โหอ่ะขอเสียงให้สิงห์บุรีดังๆทีงานนี้ขอเสียงหน่อยเร็ว อีกหลายวันนะครับจนถึงวันที่เท่าไหร่นะฮะ
อ่า ไม่รู้
วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแดดร่มลมตกเชิญเลย เพลงใครวะ
อะไรนะ
รักแท้นี่หลอกลวงอ๋อ
โอ้ยคุณนะ
สักครู่สักครู่คนสวยสักครู่คนสวย <laughs> ผมผมหยอกหยอกฮะ นั่นก็ถึงวันที่สามแล้วเพราะฉะนั้นก็หลายๆคนแดดร่มลมตกชวนเพื่อนมาชวนใครๆมาโอ้โหเจ้าของพื้นที่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แม่เขาบอกว่า มารอมึงตั้งแต่สองทุ่มไม่วิทย์ เออร้องแต่ทุ่มหนึ่ง ทำไมวิทย์มึงเพิ่งมาเขาขอให้ผมเล่นตอนสามทุ่มครึ่งนะแม่ไม่เกี่ยวผม
เราไม่ผิดใช่ไหม
เนาะเนาะ
ใช่ โอ้โหพี่วิทย์
โอ้โห จริงๆมันต้องพันหนึ่งนะแม่ร้อยเดียวน้อยไป
โอ้โห
พูดเล่น ร้องก็ร้องติ๊บไม่ได้เป็นไรแฟนขับร้องตามก็ดีใจแล้ว
ถูกต้องครับพี่
เอ้า คนไหนชอบเพลงรักแท้บ้างจ๊ะ เอามาคนโสดคนหน้าตาดีคนเพิ่งถูกแฟนทิ้งร้องดังๆให้รู้ว่าเรายังหารักแท้ในคืนที่หลอกลวงยังไม่เจอ ช่วยกันครับ ขอบคุณคุณแม่ครับร่ำรวยครับขอบคุณครับ อวยพรให้คนโสดเจอคนรักภายในปีนี้ครับ แล้วก็อวยพรให้คนที่มีความรักไม่ดีเลิกกับคนเจ้าชู้ให้ได้ ช่วยกัน ออกมาคืนนี้ คุณนะจ๊ะ อ้าว ออกมาคนเดียว ที่ว่าไม่รู้ไม่รู้เลย ว่าเธออยู่ไหน หรือเธอจะอยู่กับใคร ในคืนนี้รวยๆครับพี่ ต้องดีบางร้านที่เธอมาประจำ สิงห์บุรี งามคำขอแค่พบเธออีกสักครั้ง อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ จากกันคืนนั้นเธอเอาใจของฉันติดมือไปด้วย ท่ามกลางผู้คน มีใจกี่ดวง อ่ะมันคิดให้ใครก็ได้ อยากเปลี่ยนความรักให้ชั่วคราว เปลี่ยนความสำคัญ อ่ะเปลี่ยนเป็นรักที่ยังอยู่กับเธอตลอดไป ขอบคุณครับ อีกคำคืนดีไม่รู้เธอ จะมาหรือเปล่า ก็ปล่อยคนใจนะ มาเฝ้ารอเธอด้วยความหวัง ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงหนึ่งคืนนั้น ที่เราดีเธอ ทำให้หัวใจฉันเคยรักเธออย่างนี้ ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืน ขอบคุณครับมีใจหนึ่งดวงมันคิดวิ่งไกล อยากเปลี่ยนความรักให้ชั่วคราวเปลี่ยนความสำคัญชั่วคืน แค่เปลี่ยนรักที่ยังยืนกับเธอตลอดไป โสดก็หารักใหม่ได้ใช่ไหม ถูกแฟนทิ้งก็หารักใหม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าคนเลวทิ้งคนอื่นมาหาใหม่ไม่ได้เว้ย ใช่ไหม ครับ ช่วยกัน คนโสด ร้องดังๆข้างๆจะได้รู้ว่าโสด ท่ามกลางผู้คน ดีใจ เออ ชั่วคราว อ่ะ เปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป อยากเปลี่ยนความรักให้ชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์รอบดวงเปลี่ยนใจสองดวงรักกันตลอดไป ขอบคุณครับเสียงหน่อยปรบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณนะครับก็อวยพรให้คนโสดเจอคนรักใหม่ๆคนไหนถูกแฟนทิ้งมาก็เนาะเสียใจให้เต็มที่
ใช่ครับพี่
แล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็เดินออกไปหาใครแล้วฝากด้วย
ใช่
เอาแล้วเว้ย เฮ้ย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  มีเพื่อนอีกสี่ห้าคนไหมครับพวกผมยังโสดนะครับ นี่มือกีตาร์
โอ้โห
เห็นเห็นเขาใหญ่ใช่ไหม
อะไรใหญ่ครับพี่
ใจ
อ๋อ
ถ้าเขาใจใหญ่แต่พวกเรายาวถึงอนุสาวรีย์ชัยนะยาว ครับ อ่ะอ่ะ
โอ้โห
ทำไมทำไมที่นี่มีคนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะ ผม หยอดยาถ่ายพยาธิให้แฟนกินตลอดเลย จะได้ตายไวๆ พูดเล่นนะพูดเล่น
นึกว่ามันห่วง
อ่ะอย่าไปทำอย่างนั้นเลยอ่ะร้อง